สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราก็มาพบกับคลิปวิดีโอในการทำใบงานนะคะ ครั้งที่เจ็ด นะคะ ในกรณีที่นักเรียนเรียนที่บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเรามาดูใบแรกกันเลยนะคะ อ่า ครูจะให้นักเรียนหน้าที่หนึ่งนะคะ เป็นการเขียนคำประสมสระอินะคะ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า พอ พอนะคะ พอพาน พออิพินะคะ สระอิก็ให้นักเรียนเขียนนะคะ เขียนสระที่เหลืออยู่สามตัวนะคะ พออิพินะคะคำที่สอง ฟอฟัน ฟอฟันออกเสียงฟออิฟินะคะ ดอเด็ก ดออิดิ หอหีบ หออิหิ นอหนู นออินิ วอแหวน วออิวิ บอใบไม้ บออิบินะคะไปใบที่สอง ใบที่สองนะคะ เป็นการเขียน เขียนคำเขียนเป็นคำและฝึกอ่านนะคะ สระอูนะคะ มันจะมีคำ อย่างเช่นคำที่หนึ่ง ปอ ปออูนอปูนนะคะ มันมีตัวสะกดด้วย อย่างเช่นคำที่หนึ่ง ปอ อูนอปูนนะคะ มันจะมีตัวสะกดด้วยนะคะ เขียนตามที่เป็นรูปภาพเลยนะคะ คำที่สอง ตออู มอตูมนะคะ มอม้า ตอ อู มอตูมนะคะ คำที่สาม สออู งอ สูงนะคะ นักเรียนเขียนไปเลย คำที่สี่ ลออู บอลูกนะคะ คำที่ห้า ฮออู กอฮูก คำที่หก ปออู มอ ปออู มอปูมนะคะ อ่า ใบนี้ผ่านไป ใบที่สาม โยงเส้นจับคู่ภาพประสมสระกับคำให้ตรงกัน อันนี้ครูจะยกตัวอย่างคำแรกนะ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่ง ชอ ช้างนะคะ เป็นช้างแทนชอช้างนะคะ ชอบวกอะเป็นชออะชะ นักเรียนก็โยงมา ใช้ไม้บรรทัดโยงนะคะ ชออะชะนะคะ อันที่สอง งอบวกอาเป็นงออางา อันงาไหนนักเรียนก็โยงไปนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ รบกวนผู้ปกครองแนะนำแล้วก็ช่วยนักเรียนทำแบบฝึกด้วยนะคะ ช่วยอ่านให้นักเรียนโยงเองนะคะ ใบที่สาม จับคู่คำกับสระให้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นการผสมสระอะนะคะ สระแรกนะคะ สระแรก สระแรก สระเอะนะคะ สระเอะนะคะ ให้นักเรียนโยงไปหาสระเอะ สระเอะนะคะ โยง อันนี้เป็นการโยงคำกับสระให้ถูกต้อง อันแรกเป็นบอเอะเบะ คือสระเอะนะคะ บอยไม้อยู่ตรงกลางเป็นบอเอะเบะ เป็นสระเอะนะคะ อ่าเล่มต่อไปให้นักเรียนเติมจงเติมช่องว่างตรงเติมช่องว่างนะคะจงเติมช่องว่างนี่คืออยู่ด้านซ้ายมือนะคะ อ่านักเรียนเติมคำที่มีประโยคหน้านี้จะยากนิดหนึ่งนะคะอันนี้ต้องอาศัยผู้ปกครองช่วยทำการบ้านแล้วนะคะเติมคำในช่องว่างนะคะอย่างเช่นคำแรกข้อหนึ่งนะคะตะตะอะไรเว้นไว้แล้วก็เขียนปอปาเป็นตะปูตะปู ข้อสองบิอะไรบิดาเราก็ดออาดาบิดา เติมคำในช่องว่างให้มีประโยคและมีความหมายนะคะอย่างด้านขวามือเขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำอะไรเป็นเล่มคะ เป็นเล่มเป็นหนังสือนักเรียนก็โยงมาหาหนังสือนะคะ อะไรเป็นแท่งคะแท่งก็คือดินสอหรือปากกาเป็นแท่งเราก็โยงนะคะโยงไป ให้นักเรียนทำเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นการเติมคำนะคะเติมคำ มีการนับให้นักเรียนเติมไปเลยหน้านี้ไม่ยากนักเรียนเติมได้นะคะ หน้านี้จะเป็นคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนบวกกับลบนะคะอย่างข้อแรกห้าบวกหนึ่งเป็นหกนักเรียนก็เติมไป อ่านะ หน้านี้จะเป็นการนับจำนวนเก้า เก้า สิบเอ็ด เจ็ดนักเรียนนับดูรูปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ให้นักเรียนอะไรนักเรียน วงกลมเก้า นะคะอ่ะ อันนี้ให้นักเรียนจับคู่บวกนะคะสองบวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบวกห้าเป็นเจ็ดอย่างนี้นะคะหน้าสุดท้ายให้เรียนฝึกบวกลบนะคะหกมีอยู่หกลบออกไปหนึ่งก็เหลือห้านะคะ หรือนักเรียนจะว่าอ่า นักเรียนจะบวกก็ได้สามแล้วก็นับเพิ่มไปอีกหนึ่งสามแล้วก็สี่บวกเพิ่มไปอันนี้ต้องรบกวนผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานด้วยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ